เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนสร้าง อะไรนะ ที่มันเรียกว่าอะไรนะรังผึ้งนะเออ นะโอเค เดี๋ยวเรามาสอนสร้างกันเลยนะครับโอเค มาวางต้นไม้ไปหนึ่งอันนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวของก็คือมีต้นไม้อันนี้แล้วก็ bone meal นะแล้วก็ ไข่ซอมบี้นะเออ spawn ซอมบี้นะ แล้วก็เรือสีอะไรก็ได้นะตามใจคุณ แล้วก็หัวฟักทอง อย่าเอาเป็นหัวแบบที่มันมีแสงนะ เพราะมันจะไม่เนียน โอเค ปลูกเลยครับ โอ้โห อันนี้ พอไหม เอาต้นอื่นได้ไหมเนี่ย โอ้ย ต้นนี้ นะ โอเค เอ้ย ปุ๊บให้มันเป็นต้นแบบ1 2 3แบบนี้นะ โอเค แล้วให้คุณ หันหน้าแบบนี้นะ เออวางอย่างนี้ก่อนละ แล้วก็ หันหน้าแบบนี้ครับ แล้วก็วางไว้เลยครับ ให้หัวฟักทองเนี่ยมันหันหน้าเข้าต้นไม้นะ เออ แล้วก็ทุบออก เออ เนียนเว้ย นะ ต่อไปก็คือทุบตรงนี้นะเนี่ยทุบแบบนี้เลย นะผม โอเค อุดแป๊บเดี๋ยวนะ โอ๊ย เดี๋ยวแบบนี้ 3นะแบบนี้ เออ แล้วขุดลงไปเลยครับ ให้ถึง bedrock นะ โอเค จึ๊บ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  ทุบตรงนี้ด้วย <laughs> ทุบตรงนี้ด้วย เออ นะ โอเค นะ ขั้นต่อไปก็เอาน้ำมาได้ละ น้ำน้ำน้ำนะ น้ำ เก็บ ก็วางให้ทั่วเลยครับ โอ๊ย หน้าจอลั่นเพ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  ครับแบบนี้ ได้ไหม เออ น่าจะได้นะ แล้วก็วางเรือไปครับ แล้วก็วางไข่ซอมบี้นะ ให้ซอมบี้มันขึ้นเรือนะ โอเค ไปไปไป เฮ้ย มาขึ้น เออ วางอีกตัว อยากต่อยแรงก็เอาตัวเล็กๆมาละ โอเค ครับ แม่งขึ้นไปแล้ว โอเคครับ การ เอามาขึ้นเรือนี่มันยากจริงๆ ไปขึ้น โอ้ เอ้ย มันอยู่บนบกอะ เออ ไป ไปลูก เออ อ่ะ ขึ้นดิ จะขึ้นไหมเนี่ย เอ้ย ไม่ขึ้นเหรอ เออ ขึ้นแล้ว อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอ้าว ไอ้บ้า ไปทุบทำไม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปให้มันเสร็จแล้วกัน โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะฮะ โอเค เพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้นี้ โอเค อุดไปเลยครับ ท่านผู้ชมอุดไปเรื่อยเนี่ย อุดไป เรียบร้อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ ท่านผู้ชมลองเป็นโหมดครีเอทีฟดู เอ้ย โหมด Survival เลย นะครับ game mode S โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูความแรงของมันนะว่ามันจะแรงเท่าไหร่นะ โอเค อู้หู หืม นี่เหรอรังผึ้งของแท้ อู้หู แบบนี้เลยครับ อู้หู โอ้โหแรงมากนะรังผึ้ง รังผึ้งอะไรวะเนี่ย <laughs> โคตรแรงเลย เฮ้ยไม่ไม่นะตายอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมาเกิดตรงนี้เลยเหรอเดี๋ยวเก็บของก่อน เจ็บ ถ้าอยากให้เนียนกว่านี้นะ คือปิดเสียงลงไปเลยนะปิดเสียงของเกม Minecraft อะนะมันก็จะได้ยินเสียงซอมบี้เนาะ แอบจ้าแค่นี้นะรังผึ้งเอาไป แกล้งเพื่อนได้เลยนะเพื่อนก็จะถามว่าเฮ้ยมันหัวฟักทองไปเก็บปุ๊บอ้าวเฮ้ยอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะไม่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  โอเคครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับไปแล้ว